เอาล่ะนะครับ เป็นการ comeback เพลงกับงานเพลงที่เรียกว่าลุกกระชากใจสาวๆเป็นอย่างมากนะครับสำหรับนักร้องหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์ที่ล่าสุดเดบิวต์ศิลปินเดี่ยวเบอร์แรกของค่ายเพลงสัญชาติเกาหลีในไทยนะครับ 0316 Entertainment พร้อมกับเซ็นสัญญาเนี่ย3 ปีด้วยกัน ซึ่งในงานเปิดตัวนะฮะ น้องเต๋าก็มีการโชว์สเต็ปทั้งร้องทั้งเต้นในซิงเกิลเพลง One More Time นะครับ ที่เพิ่งปล่อย MV ให้ได้ชมกัน กระแสตอบรับนี่ดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกว่าตื่นเต้นมากฮะ
วันจะส่งดอกไม้ให้กับเธอเพื่อให้เธอได้มีรอยยิ้ม baby too สิ่งที่เธอฝันจะทำมันให้เป็นจริงเป็นหนึ่งใจทุกอย่างและ
ก็ดีใจครับที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็ได้มาร่วมงานกับ ทีมงาน production ที่เก่งที่สุดนะครับในประเทศไทยตอนนี้ผมก็ว่าได้เลยทีเดียวครับผมซ้อมหนักมากครับ ก็มีทีม choreograph ของทาง 0316 ครับก็มาสอนให้ก็ซ้อมประมาณ 2 เดือนเต็มเลยครับ แล้วก็ค่อยถ่าย MV ครับผมโดนสั่งให้งดอาหารด้วยครับลดน้ำหนัก
แบบนี้เรามีการสื่อสารยังไงครับภาษามือค่ะ
อ๋อจะมีพูดภาษาอังกฤษบ้างมีล่ามบ้าง แล้วก็หัดพูดเกาหลีบ้าง
แฟนคลับเพิ่มขึ้นเป็นแบบกลุ่มวงการเพลงบ้างละ
ก็ดีใจครับแล้วก็ทางค่ายเขาบอกว่าทำภาษาอังกฤษด้วยเลย เพื่อทำกับแฟนๆที่อยู่ต่างประเทศที่เขารอฟังเพลงไทย แล้วก็ เขาอยากจะฟังเพลงภาษาอังกฤษเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็เลยทำออกมาด้วยครับผม
같이 처음에 이제 뮤직비디오 일 같이 시작하면서 따오 관계하면 했고, 그러니까 따오의 이제 가진 재능을 보고 프로듀싱하고 같이 작업하게 됐어요. 따오 재능이 너무 많은 것 같아요. 연기뿐만 아니라.
ประเทศนี้อยู่ค่ะ
นอกจากเพลงนี้จะโปรโมทที่เมืองไทยแล้วก็มีแผนที่จะไปโปรโมทที่เวียดนามช่วงกลางปีนี้ด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็เตรียมที่จะเรียนภาษาเวียดนามเพิ่มเติมค่ะ